ต่อไปเป็นเสียง overdrive นะครับ ฝนตกแล้วเอาลองดูนะครับ สวัสดีครับ ผม Jak Natthaphon ครับสำหรับวันนี้นะครับ เราอยู่นอกสถานที่กันที่อยู่ในมือผมนะ อย่าเพิ่งตกใจนะ วันนี้ผมไม่ได้มารีวิวปืน ไม่ได้มารีวิวไม้เทนนิสนะครับ มันคือกีตาร์ครับสำหรับกีตาร์ตัวนี้ก็เป็นกีตาร์ของ Traveler Guitar นะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะว่ามันกีตาร์แบบพกพาเอาไว้ท่องเที่ยวนะครับ ก็นับว่ามันตัวเล็กมากๆ แล้วผมก็แบบสงสัยนะว่าเฮ้ยตัวเล็กเนี้ยมันเล่นจริงได้หรือเปล่านะครับ แล้วไหนๆเนี่ยมันเป็นกีตาร์ไว้ท่องเที่ยวนะ เราจะรีวิวกันอยู่ที่บ้านนี่มันก็จะดูแปลกๆ วันนี้เรามาลองแบบ feel on test กันแบบนอกสถานที่เลยนะ เรามาดูกันว่าตัวเล็กแค่นี้มันเล่นจริงได้ไหมเดี๋ยวผมขอหามุมสวยๆนั่งเล่นกีตาร์ก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับ ตามมาตามมา เร็ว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  ฝนจะตกแล้วครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวลองดูครับ โอเคครับทุกคนจะบอกข่าวร้ายว่าฝนกำลังจะตกนะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราจะไปกันแบบเร็วๆนะ ก็นี่นะครับ Traveler Guitar นะอ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ หน้าตามันเป็นอย่างนี้ นี่คือตัวกีตาร์นะครับ ก็รุ่นนี้นะครับ มีชื่อรุ่นว่า Speedster Deluxe นะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูข้างหน้านะ ให้ตากล้องเข้ามาใกล้ๆหน่อย อ่า เป็นอย่างนี้นะครับ ก็ตกใจไหมมันดูแปลกๆไหมคืออันนี้มีข้อดีนะ ก็คือผมรู้สึกว่าแบบถือขึ้นไปเล่นบนเครื่องบินได้นะ โดยที่แบบเราไม่ไม่โดนริบของอะ <laughs> เพราะบางทีเวลาผมแบบไปเล่นต่างจังหวัดต้องบินอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่จะมีปัญหามาก อันเนี้ยสะพายไปแบบกระเป๋าแบบนี้เขาก็ไม่น่าจะรู้นะ แล้วก็ข้างหลังหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ อ่า อันนี้มันต้องใส่ถ่านนะ ส่วนเรื่องสเปควันนี้เป็นคลิปแบบ on field นะ ผมข้ามไปก่อน เดี๋ยวสัญญาว่าจะมาทำแบบรีวิวจริงจังที่บ้านให้ดูนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ที่ต้องใส่ถ่านเนี่ยเพราะว่าตรงนี้ครับมันจะมีอ่าเป็นวงจรของเขาที่แบบมีเสียงในตัวเลย เป็นเสียง clean เสียงแตก เสียงต่างๆนะครับ แล้วก็ใส่หูฟังตรงนี้ได้ด้วยนะครับ สามารถ aux in เสียงเข้าไปในนี้ได้ด้วยนะ แล้วตรงนี้ก็ออกแจ็คทั่วไปนะครับ โอเค แล้วก็อะไรอีกเอ่ย pick up pick up เดียวนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวให้ตากล้องถอยออกไปนิดนึงทีนี้นะครับ เวลาเราเอามาเล่นนอกสถานที่ผมมีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เป็น ZOOM H แปด นะครับ อ่าตากล้องเข้ามาใกล้ๆครับ ไอ ZOOM H แปด เนี่ยก็คือการแบบว่าเราก็เสียบต่อตรงๆเข้ามาเลยนะครับ ในนี้เลย ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เวลาเล่นจริงๆ มันอาจจะไม่ถนัดนะ เห็นป่ะ อย่างเงี้ยมันเขาก็มีตัวช่วยนะครับ มีอันนี้ขึ้นมา ปึ๊บ อ่า เราก็ประกอบเข้าไปได้เลยครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อ่า นี่ครับ ประกอบเท้าอย่างนี้ครับ ประมาณนี้ครับ โอ้โห เดี๋ยวตากล้องแพนดูบรรยากาศรอบๆหน่อยครับ ตอนนี้ผมว่าไม่ไหวแล้วอ่ะ ฝนมันจะตกแล้ว เอาเป็นว่าฝนมันตกแล้วด้วย เดี๋ยว ผมลอง test จริง ๆ ให้ดูสักนิดเดียวนะ นิดเดียวจริงๆ เดี๋ยวผมผมจะเปียกแล้วก็เดี๋ยวไว้ค่อยไปตามดูคลิปรีวิวที่บ้านแบบจริงจังกันอีกทีนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ก็คือเสียงจากตัวนี้เลยนะครับอ่าหรือว่าเป็นตีคอร์ด โอเคครับ ต่อไปนะครับ มันจะมีภาค boost เรากดไปตรงนี้หนึ่งทีนะครับ มันก็จะ boost ขึ้นมาเสียง clean นะ ต่อไปเป็นเสียง overdrive นะครับ ฝนตกแล้ว เอาลองดูนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นเสียงแบบ distortion นะครับ เล่นผิด ก็จะเห็นว่าเสียงทุกอย่างเนี่ยคือผมจะใช้เสียงแต่ในตัวนี้เลยนะครับ โอเคครับทุกคนคลิปนี้ขอโทษจริงๆนะครับ ผมคงต้องไปแล้วเพราะว่าฝนตกแล้วนะ ก็เดี๋ยวสัญญานะครับว่าจะมีรีวิวเต็มๆในตัวนี้ให้เพื่อนๆได้ฟังกันแน่นอนไปครับ เปียกแล้วครับ ขอตัวไปเก็บของกันครับ แล้วพวกเรา โอ๊ย <laughs> จะเห็นว่าพลุงพลังนะครับ นี่ก็อัดผ่าน ZOOM H แปด นะครับ อันนี้เป็นการทดลองนะ อย่าทำตามนะไม่ดี ฝนตกแล้วครับ ทุกคนครับ ผมยังไม่ยอมแพ้ครับ ฝนมันหยุดตกแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามารีวิวกันต่อนะครับ แบบฉบับย่อๆนะ อันนี้ก็คือ setup แบบที่มันสำเร็จแล้วนะครับ ก็คือจากกีตาร์ครับ เอาออกไปนะครับ เข้าเครื่องอัดซูมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องถ่ายมาให้ดู อ่า ทีเนี้ยผมก็จะ on ไมค์ตรงนี้ไว้เนี่ย อ่า ตรงเนี้ย แต่ตรงนี้ผมยังไม่ได้กดอัดนะ เนี่ยมันก็จะรับเสียงได้ด้วยนะครับ อ่า แล้วก็จะมีลายกีตาร์เนี่ย เป็นลายข้างล่าง ถ้าผมเข้าก็คือลายนี้ แล้วก็ปรับ gain จากตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือคล่องตัวมาก เพราะว่ามันใช้ถ่านแล้วก็เป็น touch screen ด้วยนะครับ อันเนี้ยเห็นไหมว่าตอนนี้สายกีตาร์มันน่าจะเพี้ยนอยู่นะ ผมก็กดไป มันจะมี tuner นี่ อ่ะ เราก็ตั้งสายได้เลย ดูหน้าตา tuner เขา อืมนะ เราก็มาหมุนที่ตัวกีตาร์ ถ่ายที่กีตาร์หน่อยครับ อ่ะ กลับไปถ่ายที่ให้เพื่อนๆเห็น tuner อืม ก็เหมือนว่าแบบออกแบบมาแบบค่อนข้างจะแบบสำหรับมือกีตาร์นะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยไอ้ซูมรุ่นพวก เอช หก เอช แปด พวกเนี้ยครับ ก็คือมันจะขึ้นชื่ออยู่แล้วพวกงานวิดีโอ production เนี่ย เขาจะใช้กันเยอะนะครับ เอาประมาณนี้เนาะแบบคร่าวๆพอตั้งเต็มๆไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวฝนตกอีกโอเคทีนี้ก็กดกลับมา แค่นี้ครับแล้วก็กดกลับมาที่ปุ่มเนี่ยว่าอ่ะขอโทษปัดไปอ่ะแล้วเข้ามาที่ตรงนี้เราก็กดอัดต่อได้เหมือนเดิมอ่ะผมดีด อ่าโอเค ทีนี้ก็จะเห็นแล้วว่ามันแบบสะดวกสบายมากเลยนะครับแล้วก็อันนี้ผมเอาออกนะจริงๆมันมีที่เท้าแต่เผื่อมันตกอีกรอบนึงเราจะได้แบบเคลื่อนย้ายเร็วนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันต่อนะอันนี้ก็คิดว่าจะแบบให้ฟังเสียงได้ละเอียดนิดนึงนะครับตรงนี้เนี่ยที่ต่อไปเนี่ยพูดได้ว่ามันไม่มี preamp ไม่มีอะไรเลยนะครับก็เป็นวงจรข้างในนะปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มโทนเดี๋ยวผมกดอัดก่อนที่ซูม อ่ากดอัดและและที่บอกมันจะมีไมค์ room ด้วยนะครับตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเราก็จะได้ยินเสียงบรรยากาศจากข้างนอกเนาะ อ่า ประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันตรงนี้นะครับเปิด volume ไว้เต็มเลยปิกอัพมันเป็นปิกอัพตัวเดียวเนาะ อืม ก็จะเล่นลำบากหน่อยนะถ้าเกิดแบบเราไม่ต่อไอ้ที่พักแขนนะแต่อันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวผมกลัวฝนมันตกอีกผมจะได้วิ่งหนีขึ้นรถไปได้เลยนะครับถ้าเราปิดโทนหมดนะ เสียงมันก็จะโดน cut high ออกไปนะครับอ่ะเปิดโทน อ่าทีนี้เราลองมาดูครับเวลาเราใช้เนี่ยเขาจะเขียนอยู่ มี clean มี boost มี dry มี distortion นะครับ อ่าทีนี้ทีนี้เรามาลองกดเข้าไปอีกทีหนึ่งจะเป็น boost นะอ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียง แล้วถ้าเกิดแบบใครอยากร้องไปด้วยก็ อาจจะแบบเอามาตั้งให้แบบว่าไมค์รับตรงนี้นะครับเนี่ยมันก็จะอัดเสียงได้เลยฮัลโหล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 นะครับซึ่งเสียงก็จะต้องดีกว่าแบบไอ้พวกไมค์คลิปพวกนี้นะแต่ว่าวันนี้ผมยังไม่ไม่ test ร้องเพลงให้ดูแล้วกันนะครับไว้ไว้วันหลังนะทีนี้ครับเรามาต่อกันต่อไปเป็นเสียง dry นะเราก็กดเข้าไปอีกทีนึงปุ๊บก็จะกลายเป็นเสียง dry แล้วครับ ทีนี้เวลาเรากลับไป process ที่บ้านเนี่ยผมก็จะเติมพวก delay effect เข้าไปนิดนึงนะอันนี้ก็อย่าไปคิดมากนะเพราะสุดท้ายอุปกรณ์เราใช้เนี่ยเราต้องมีการปรับแต่งเสียงอยู่แล้วนะครับอันนี้มันก็เป็นมุมที่แบบสะดวกที่ว่าอย่างน้อยเรามีภาค preamp ภาคเสียง clean เสียงโซโล่เสียงอะไรอยู่ในนี้เลยนะครับถ้าเกิดเสียงมันเดิมๆแบบไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มี delay reverb ก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมเอาออกนะลองดู อ่าแต่เราถ้าเราเติม delay เติมเอฟเฟกต์เข้าไปให้มันมีมิติมากขึ้น ก็แค่นี้ผมว่ามันก็เหลือเฟือแล้วนะกับการที่แบบเราอยากจะแบบสะดวกอย่างนี้นะมานั่งเล่นตามสวนสาธารณะแล้วก็เผื่อแบบคิดไอเดียอะไรออกเนี่ยมันก็เอาไปอัดเป็นไกด์ได้นะครับโดยการใช้งานร่วมกับ ZOOM H แปด ตรงนี้นะจะเห็นว่าแบบไม่ต้องขนอุปกรณ์อะไรมาเยอะแยะเลยนะครับอันนี้ก็เป็นกระเป๋ากล้องนะไม่เกี่ยวกันนะ ต่อไปนะครับกดไปตัวสุดท้ายแล้วเป็นตัว Distortion นะครับเราลองมาฟังกันดู โอ้โห ตอนนี้ทุกคนที่เดินผ่านนะเขามองมองแบบงงๆเฮ้ยทำอะไรวะ เพราะว่าไม่มีเสียงออกไปกวนข้างนอกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูแบบลายโซโล่กันนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดแบบมีเอฟเฟกต์นะเสียงดีกว่านี้แน่นอนนะครับแต่ณตอนนี้ที่ฟังมันจากตัวแล้วได้เสียงขนาดนี้ผมว่าก็ค่อนข้างที่จะแบบเหลือเฟือกับการเอามาเล่นในที่กลางแจ้งแบบนี้นะครับทีนี้นะครับเวลาเราจะกลับมาที่เสียง clean เราก็กดไปอีกทีนึงมันก็จะกลับมานะมันจะเป็นลักษณะที่แบบว่าวนๆไปเรื่อยๆอ่ะ clean กดหนึ่งทีเป็น boost กดอีกทีเป็น overdrive กดอีกทีเป็น distortion ส่วนตัวผมนะชอบเสียง boost ครับผมมีความรู้สึกว่ามันแบบใสๆดีบางทีเราเอามาเล่นแบบแทนเป็นแบบกีตาร์โปร่งได้เลย เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆก็เห็นแล้วนะครับว่าไอ้กีตาร์ตัวนี้มันตัวเล็กนะแต่ว่าเสียงมันเนี่ยคือพอใช้ได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆลองนึกตามนะว่าเสียงที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็นเสียงแค่ที่อยู่ในกีตาร์นะผมยังไม่ได้แบบเอาไป test ที่บ้านที่แบบว่าใช้ preamp อะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ถือว่าตัวเล็กแค่นี้นะแล้วก็มีเสียงแตกมีเสียง clean ที่ให้มาเนี่ยใช้งานจริงได้สบายเลยนะครับสำหรับบางคนที่เบื่อกับแบบกับการอัดคลิปอยู่ที่บ้านนะอยากจะมาอัดคลิปแบบนอกสถานที่หรือว่าเผื่อไปเที่ยวแล้วมันก็อัดเสียงได้ด้วยเนี่ยตัวนี้ผมว่าค่อนข้างสะดวกนะยิ่งถ้าเกิดเราใช้กับแบบ Zoom H แปด เนี่ยเท่ากับว่าเราไม่ต้องแบบพกเอฟเฟกต์อะไรมาวุ่นวายเลยนะครับหน้างานก็แบบมีแค่กีตาร์แล้วก็มีแค่ เครื่องอัดเนี่ยมันก็สามารถแบบอัดทำงานได้ประมาณนึงนะครับ และอย่างในคลิปเนี่ยเพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงเอฟเฟกต์นิดๆหน่อยๆที่เป็น reverb delay อันนี้คือผมก็อยาก field test จริงๆว่าเวลาใช้งานจริงสุดท้ายมันก็จะมีการมา process นิดนึงนะเราก็ปรุงแต่งนิดนึงด้วยพวกเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับก็โดยรวมผมนับว่าตัวนี้นะก็เป็นแบบอุปกรณ์ที่แบบว่าเอาไว้แก้เบื่อได้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะอยากจะทดลองทดสอบนะก็แนะนำนะครับไปทดลองทดสอบได้ที่ร้าน MusicCollection ทุกสาขานะครับทั้งตัวกีตาร์ Traveler ตัวนี้นะครับแล้วก็ ZOOM H แปด ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะหวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์กันแล้วก็สนุกดีแก้เบื่อนะครับเรามาแบบนอกสถานที่กันนะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อๆไปสวัสดีครับเดี๋ยวผมไปเล่นต่อแล้วไปหามุมเล่นต่อไปครับ วู้วู้วู้ คัดครับ
โคตรหนักเลย
ไหนมาดูสิ